We break up in the end, in the end now. We break up in the end, in the end.
안녕하세요 우리는 SEONSU NAMJA입니다 วันนี้ก็อยู่ช่วง SEONSULOG นะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมคาเฟ่วันเกิดของซองมินจาก Cravity
내 심장에 shot. Come on, give me one shot, one more shot.
บรรยากาศจะเป็นยังไงอ่ะ ดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมอยู่หน้าร้านแล้วนี่ก็จะเป็นไวนิลขนาดใหญ่ข้างร้านนะ เข้ามาในร้านเนี่ยบริเวณโต๊ะแรกเนี่ยก็จะมีเป็นแก้ว มีตุ๊กตาบ้านมาสแล้วก็เหมือนจะเป็น frame card ใส่ photocard เป็นคาเฟ่วันเกิดของน้องซองมินนะครับจาก Cravity นั่นเอง หรือว่า AHNSEONGMIN เกิดวันที่ 1 สิงหาคมนั่นเองนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่มีปากกา แล้วก็มีรูปของน้องซองมิน ก็คือเป็นโซนที่ Ruvity เนี่ยสามารถฝากข้อความเนี่ยถึงทาง Cravity ได้นะครับนี่แปะรูปสวยๆงามๆเลย ตรงนี้เนี่ยก็เมื่อเราซื้อเครื่องดื่มเราก็จะได้cup sleeve ของงานงานนี้แล้วก็เป็น photocard ของงานงานนี้นะ Happy Songmin Day นะครับ โซนนั่งพักผ่อนเนี่ยถือว่ามินิมอลนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นอัลบั้มทั้งหมดของทาง Cravity เลย มีทั้งหมด 9 อัลบั้มนะ ก็จะแบ่งเป็นซีซั่นเลย แต่เขาไม่ได้เรียงนะ เป็นซีซั่น1 Remember Who We Are ซีซั่น2 The New Day We Step Into ครับ แล้วก็ซีซั่นล่าสุดก็คือซีซั่น3 Be Our Voice นะคะ มีบั้มทั้งหมด 9 บั้มเลย ซึ่งปกบั้มเนี่ยเขาก็จะต่างกันนะ มีสโลแกนด้วยถือว่าคุณ Starship เนี่ยใส่ใจในการทำปกบั้มของ Cravity มากๆเลย ซึ่งพิเศษเนี่ยตรงเขาเนี่ย เลือกที่จะใช้ธีมของปกบั้มเนี่ยเป็นรูปของซองมินนะ เห็นไหมเนี่ยจะเป็นซองมินสีแดงนะครับ ตรงกับปกบั้มเลยของ บั้มซีซั่นที่2นะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสีแสดหรือว่าสีส้มนะครับ ก็จะเป็นซองมินในลุคของสีส้มๆหมดเลยนะครับ ธีมสีส้มทั้งหมดเลย ลืมบอกไปนะครับร้านนี้จัดที่ Cilic tea จามจุรีสแควร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้องซองมินนะครับในลุคของชุดสีเหลืองนะครับ ซึ่งตรงกับปกบั้มนะ ถ้าทุกคนลองเรียงดูเนี่ยหรือก็จะเป็นในลุคน้องซองมินกับสีเขียวนะ นี่ แล้วก็จะเป็นน้องซองมินโอ้มีลุคผมบลอนด์ผมดำหรือว่าผมทองเนี่ยก็ดูน่ารักมากๆเช่นกันเลยนะครับเนี่ยถือว่า ต่อไปก็จะเป็นสีม่วงนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคาเฟ่วันเกิดน้องซองมิน die-cut สวยงามมากๆเลย
บรรยากาศของน้องซองมินเนี่ยก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทาง SEONSU NAMJA ด้วยนะครับ 우리는 SEONSU NAMJA입니다.